ก็สวัสดีครับมาพบกับ Clash of Clans ใน part ที่ 140 นะครับผม โอเคเมื่อวานมีเล่นนิดหน่อยกันก็ไปรับชมเลยนะครับผม ก็โอเคครับ มาต่อกันเลยในวันนี้ เมื่อวานก็มีอัปเกรดนักธนู นะครับ กับครับมาดูว่ามีอะไรกับเกรดเพื่อนไหม โอเค งั้นก็เริ่มจากตีบ้าน หลังนี้ ฮีโร่ไม่พอ ลองดูก็ได้ โอเค เริ่มจากตรงนี้ น่าจะได้สักดาวนะ เหลืองูอีกกองทัพหนึ่ง <laughs> มีกองทัพมีกองเลยเป็นกอง โอเค จบแล้วหนึ่งหลัง แล้วก็เอาออกมาเพิ่ม สร้างเพิ่มก่อน <coughs> แล้วก็น้ำยาด้วย มาอีกรอบหนึ่ง ขอสอดแนมนิดหนึ่ง หลังนี้ต้องมีฮีโร่อย่างน้อย2ถึงจะน่าจะพอไหวอยู่ หรือเปล่าหรือฮีโร่1คนก็ได้ หลังนี้ก็ได้หลังที่บอกว่า แนะนำ เอาละหลังแนะนำก็ได้ เริ่ม โอเคเข้าตรง บินด้วย <laughs> โอเคได้มาแล้ว6ดาว <coughs> แล้วก็คราวนี้ก็มาสร้าง ฮีโร่ที่จะส่งให้ คนอื่นก่อน สร้างตัวนี้1 2มังกร2ตัวก่อนเพื่อน แล้วก็ อันนี้2แล้วก็ น้ำยาสายฟ้า ไม่ใช่ตรงนี้ อีกขวดหนึ่ง 2ขวด น้ำยาสายฟ้า2ขวด แป๊บหนึ่ง 1 2โอเค แล้วก็20เนาะ1 2 3โอเค แล้วก็สร้างอันนี้เพิ่ม แล้วก็ตัวนักเวท ตัวนี้2 14เสร็จเลย โอเค น่าจะได้เลยนะถ้าจะ นั่นเลยเพราะว่าตอนนี้ เพชรก็ตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> คิดว่าจะเอาไปใช้อะไรอยู่ หรือว่าเอาเก็บไว้ ซื้อของตรงนี้ดีเนาะ เอามาใช้เลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ หรือว่ารอ กดเลย ส่งให้อันนี้สองอันนี้หนึ่งก่อนแล้วก็ ดูตรงนี้หน่อยโอเคต้องส่งนี้ด้วย บูท30 20โอเค แล้วก็นี่20มังกรอีก1ตัวกับ อันนี้แล้วก็อันนี้ ระหว่างนี้ก็ไปเก็บ ดาวฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้มีแต่อัพกำแพงก่อนเพราะว่าตังไม่พอ กระท่อมเยียวยาน้ำมันไม่พอ อันนี้ตังก็คือทองนั่นแหละเนาะ มีแต่กำแพง ส่วนถ้าขั้นต่ำก็คือ1,200,000โอ้โห โอเคมาเก็บมันก่อน ปิ้งย่างเผา ได้ดาวเดียว ถ้ามีปิ้งย่างต้องเอาอย่างอื่นด้วยดีไหมเนาะ เป็นนี้ด้วยกันแล้วกันนะ สักตัว เพื่อมา รับ damage ที่เป็นปืนใหญ่ แต่ว่าที่ว่า ได้โอเค อย่าถูกระเบิดนะ <laughs> ทีเดียวหายเลย โอเคมีน้ำยาปรุงที่เป็นยาเพิ่มเลือด ทำเห็นไหมเลือดเพิ่มนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆนะเนี่ย เอานี่มาตรงนี้ตรงนี้ โอเคน่าจะครบ9 1โอ้ ยังขาดอีก500,000ถึงจะอัพได้ ปึ๊บ แล้วก็ ตรงนี้ ด้านนอกข้างล่างจะมา มันจะเหลือแค่ด้านไหน เริ่มได้ตรงนี้ คิดว่าได้แค่ นะถ้าเกิดว่า ต้องธนูที่ถูกทำลาย ใช่ได้5ดาวด้วย โอเคครับ เหลือแค่ฝั่งเดียว ชึบ ชึบ โอเค อ๋อเหลืออีกหนึ่งตัวเหรอ แล้วก็ต้องการอีก10อันนี้5อีก10โอเค แล้วก็อันนี้ 5แล้วกัน อีก2 อ๋อครบแล้วเหรอเหลือแค่น้ำโอเค เปรี้ยง ตอนนี้ก็ สร้าง อันนี้เลย ครบ แล้วก็ปรุงยาเพิ่ม มาเก็บดาวกันดีกว่าวันนี้ ของ เก็บดาวปกติ หลังนี้เหรอ ลองดูว่าจะได้หรือเปล่า สามดาว แล้ว ฮีโร่ปะทะฮีโร่นะ แล้วก็สายฟ้า ที่เดียวโอเค3ดาว ตอนนี้ไม่เหลือแม้แต่ งูเลย อันนี้ไม่ใช่ จุดนี้ต่อ โอเคแล้วก็ปรุงยาเพิ่ม เหลืออีก3อันก็จะครบอันนี้แล้ว ก็จะได้ไปซื้อ อะไรนะ ซื้อเป็นอันนี้ดีกว่าเนาะราคา ส่วนคุกกี้นำโชคน่าเป็นของตกแต่ง รูปปั้นนักบวชก็เหมือนกันของตกแต่ง โอเค อันเริ่มเก็บดาวต่อเลย ตอนนี้กองกำลังน่าจะมีอยู่น้อย โอเค ขอ2ดาว โอเคได้ดาวเดียว ต้องเก็บอีกรอบ มันก็ต้องรอ ตอนนี้เวลา 5:58 เหลืออีกไม่กี่นาทีก็6 โมงเช้าละ ขอกดนี้ก่อน ดาวหนึ่งดวง แต่ต้องรอ เดี๋ยวฮีโร่เราล้มเลยหรือเปล่า ใช่ อีก11 นาทีด้วย งั้นฝึกเพิ่มด้วยนี่เลย แล้วฮีโร่ล่ะ ฟื้นฟูได้ทันทีไหม ได้เหมือนกัน 13 โอเค ฮีโร่รอไปก่อน เอามาเก็บเลยก็แล้วกัน ก็ได้อยู่ โอเคเยี่ยม นี่รางวัลก็สุดแล้วเหมือนกัน ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปของ Clash of Clans ใน part ที่ 140 นะครับผม ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บายครับ